สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์เมืองออกแลนด์ค่ะ ฝนนะคะครึ้มทั้งวันนะคะ แล้วก็ตกค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงเนาะ ก็ลงเม็ดค่ะ ลงเม็ดปล่อยๆมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ช่วงเช้านี้ก็ครึ้มนะคะ ครึ้มทั้งวัน ไม่มีแดดเลยค่ะวันนี้ อากาศน่านอนขนาดทุกคน วันนี้วันเสาร์เนาะค่ะก็ เป็นวันหยุด ถ้าใครไปเที่ยวต่างจังหวัดนะก็อากาศไม่ดีแหละ แต่ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย เมืองออกแลนด์ อากาศดีมาก ไม่มีฝนเนาะ นี่แหละช่วงที่มันไม่มีฝนนะ มันก็จะสว่างไสวสดชื่นเนาะ แล้วมันก็จะหยุดมันก็พักเนาะมันเปลี่ยนเนาะทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นฝนตก สลับกันไป แต่พวกที่ต้องการจะไปเที่ยวต่างจังหวัดอะ weekend นะคะ มันจะมีหิมะร่วงนะคะ เขาจะไปสกีกันอะ ก็จะแบบนี้แหละ ฝนตกมันจะหนาวมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ภาคใต้ถ้าฝนตกเนาะ หรือตรงที่มันหิมะ ตกอะ มันก็จะหนาวเย็นมากๆเลย แต่ว่าหิมะจะร่วงนะ ถ้าอากาศไม่ดีหิมะจะร่วง มันก็จะได้แบบ วิวคนละแบบเนาะ ถ้าแสงพระอาทิตย์ออกมาเนี่ย ถ้าหิมะ ร่วงไม่เยอะมันก็ไม่สวยเท่าไหร่ มันจะสวยตรงที่มองเห็นหิมะที่ร่วงแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกแบบเนี้ย หิมะน่ะ ถ้าเม็ดมันใหญ่เนาะมันจะสวย มันก็จะสนุกอีกแบบนึงค่ะ แต่มันจะหนาวมาก เย็นชาทั้งตัวทั้งวัน ถ่ายมาให้คุณผู้ชมดู ถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวนิวซีแลนด์นะคะ ช่วงนี้หิมะตกนะคะ ช่วงนี้แหละมาถึงเดือนหน้าเนี่ยจะตกเยอะ เดือนสิงหากันยา ยาวไปถึงตุลาแต่ว่า ช่วงสิงหา ถึงกันยาจะตกเยอะมากๆ โอเคขอบคุณนะคะ ถ่ายมาให้ดูบรรยากาศวันนี้ ถ่ายออกจากนอกหน้าต่างนี่แหละ วันนี้โชคดีอ่ะ เป็นวันหยุดเรา ถ่ายให้คุณผู้ชมดู ใครไปทำงานก็ ถ้าเกิดเราเดินไปทำงานนะ เราเดินกลับบ้านก็คงจะเปียกนะ <laughs> หนาวมากๆเลย แต่พอดีเลยวันนี้ ไม่ได้ไปทำงาน บางวันก็เดินไปเนาะ โอเค ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ